อ้วน นี่ตัวนี้ทำอะไรอ่ะลูก ไปตัวเนี้ย เมื่อวานนี้แถวนี้ฝนตกน้ำท่วมค่ะ เอาอะไรนะลูก ดูเจ้าข้างเขากิน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ้วนอ้วนก็ อุ้ย ไปไหนอีกตัวหนึ่งอะลูกไปไหน อ้วนท้องใกล้จะคลอดแล้วค่ะ อันนี้ลูกเขาโตแล้ว อ้วนทำปิ๊ก ดูนี่ข้างหลังเกาะอยู่ข้างหลัง ตัวนี้จะซนมาก มาเกาะข้างหลังได้ไงอะลูก อ้วนไปไหนอะลูก นี่ค่ะ 8 โมงข้าวไปกินแล้วลูก นี่ค่ะลูกอ้วน ตัวนี้ดื้อเป็นตัวเมียนะคะเขาจะซนมาก แต่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้เขาจะแบบกลัว สามตัว โอ้ย เดี๋ยวจะข้าวกิน8 โมงได้ไปทำงานละ เข้าบ้านคุณป้า ตอนนั้นซนมาก อ้าวโดนน้ำลูกโดนน้ำขึ้นไป นี่มันโดนน้ำโดนน้ำ ตัวผู้ ทำไมอะลูกทำไมเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวแม่ข้าวให้กินนะ ตัวนั้นเห็นตะขา ใครคะใครคะ มองใครนะลูก อ้วนไปกินข้าวลูกแม่จะข้าวกิน แม่จะคลอดแล้วมั้ง โอ้ยทำไงเนาะเดี๋ยวคลอดเสร็จคอกนี้ต้องทำหมันแล้วอ้วนไม่ได้แล้ว อยู่กับแม่ โอ้ยเอาอ้วนไม่ชอบอ้วนน้องก็รำคาญอ้วนเขาไม่ชอบไปลูกไป อ้วนรำคาญใช่ไหมลูกหืม อ้วนรำคาญใช่ไหมลูก ตัวนี้ตัวผู้จะอ้อนแม่แม่ไม่ให้เข้าใกล้ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาข้าวเขากินแล้วค่ะ8 โมง <coughs> อุ้ย เช้านี้ท้องฟ้าเปิดนะคะ แดดออก ท้องฟ้าเปิดแดดออก จะขอ จะไปทำงานนะคะเช้านี้เดี๋ยวข้าวให้แมวก่อน เดี๋ยวแม่ข้าวให้นะลูกนะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอลงนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ